อย่างจาก Lazada สั่งซื้อทาง Lazada มีอะไรบ้างจำไม่ได้ เพราะว่าสั่งเยอะมาก ไม่ได้เงินเยอะครับ แต่ไม่อยากเดินทาง คิดหักลบปุ๊บลบหนี้แล้วการเดินทางกับการสั่ง Lazada ผมว่า Lazada มัน ประหยัดกว่านะ ประหยัดหมดทุกอย่างเลย ซื้อของบางตัวก็อาจจะถูกกว่า ที่เราจะซื้อที่ร้านด้วย ตัวนี้เป็น HDTV Cable HDTV Cable กล่องบุบไปนิดนึง ก็ ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว ก็ ประมาณนี้นะครับ เหมือนจะดี งานก็ งาน เกรด A งานเซินเจิ้นเกรด A เซินเจิ้นแน่นอนครับ เพราะว่าของมาจากจีน ผ่านครับ ถุงหนึ่ง อันนี้เป็นที่ตัดโซ่ ที่ต่อโซ่ เป็นที่ต่อโซ่ ต่อโซ่ จักรยานได้ มอเตอร์ไซค์ได้ ไม่รู้ ซื้อไว้ก็ถูกดี ไม่ถึง100หรือ100กว่าบาท คิดว่า ไม่น่าจะทำเป็น ซื้อไว้ ให้เพื่อนซ่อมให้เรา มีไว้ดีกว่า โอเค ประมาณนี้ หนักขนาดนี้น่าจะ3 ขีด คงไม่พกไปกับจักรยาน เอาไว้ซ่อมที่บ้าน กล่องนี้ มันก็เปิดมาแล้วเนี่ย เปิดมาแล้ว แพ็คไม่ดี มันคืออะไร จำไม่ได้ว่าตัวเองซื้ออะไร สั่งซื้ออะไร แต่ชื่อเป็นของเราแน่นอน มันคือ โอ้ นี่ครับ ของจำเป็นสำหรับนักปั่นครับ ลม ถังลม อัดอากาศ CO2 3 ขวดนี้ 185 บาท มีหัว ต่อกับจุ๊บยาง หัวอยู่ที่บ้าน โอเคครับ แต่ มันแพ็คมา มันแกะมาแล้ว เดี๋ยวไปคอมเพลน ขอบคุณครับ